คริสสิงโต นะครับ คริสพีรวัส แสงโพธิรัตน์ครับ ซึ่งรับ เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาปี สามแปด เป็นนักแสดงชายชาวไทย เป็นที่รู้จักจากการเป็นนักแสดงนำในโซตัส เอส เดอะซีรีส์ พี่ว้ากตัวร้ายกับนายปีหนึ่ง คู่กับ สิงโตปราชญาเรืองโรจน์นะครับ ต่อไปเป็นหนุ่มสิงโตนะครับ สิงโตปราชญา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สามเจ็ด เป็นนักแสดงชายชาวไทย เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง โดยการเป็นนักแสดงนำในโซตัสเอสเดอะซีรีส์พี่ ว้ากตัวร้ายกับนายปีหนึ่ง คู่กับคริสพีรวัส แสงโพธิรัตน์นะครับ หนุ่มคริสพีรวัสและหนุ่มสิงโตปราชญา ทั้งสองหนุ่มคู่นี้ สามารถที่จะ มีคอนเทนต์มีผลงานต่างๆ ออกมาเรื่อยๆให้กับ กลุ่มแฟนคลับ ให้เราดูนะครับ ผมขออวยพร ให้กับสิงโตและคิดว่า ขอให้มีความสุข ขอให้อัปเดตผลงานออกมาเรื่อยๆ ให้แฟนคลับได้ติดตามกัน ขอบคุณครับ